สำหรับคลิปล่าสุดของเรานะครับก็เป็นจังหวะลั่นของฮาแลนด์ก็โหคนเข้ามาคอมเมนต์แบบว่าจี้ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับดาวินนูเยสถ้าเป็นดาวินนูเยสเนี่ยคงจะโดนสับเละไปแล้วนะครับเพียงแต่เป็นจังหวะลั่นของฮาแลนด์ก็ถือว่าเป็นควันหลงของเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าช่องผมเนี่ยคนดูไม่ถึงแสนเนี่ยมันนานแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกการดูทุกคอมเมนต์เลยวันนี้นะครับเอาฟุตบอลไปหนึ่งตัวนะครับก็เป็นทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับงูใหญ่จะเปิดจิวเซเป้เมียซ่าต้อนรับการมาเยือนเอ็มโปลีทีมอันดับ สิบเจ็ด ก็ถือว่าเกมแรกที่เจอกันมาของ สอง ทีมนี้เป็นอินเตอร์บุกชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ภาพรวมในการเจอกันมา สิบ เกมหลังเนี่ยอินเตอร์ชนะไป แปด เสมอ หนึ่ง แล้วก็พลาดให้เอ็มโปลีไปครั้งหนึ่งส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของอินเตอร์เนี่ยพวกเขาสะดุดมา สอง เกมแล้วนั่นคือการเสมอนาโปลีในเกมล่าสุดแล้วก็แพ้กับแอตเลติโกมาดริดชนะ สาม จาก ห้า เกมหลังส่วนทางฝั่งของเอ็มโปลีเนี่ยพวกเขาชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ สาม เกมติดต่อกันแล้วก็ถือว่าสภาพความพร้อมของอินเตอร์วันนี้อาวุธหนักพร้อมไม่ว่าจะเป็นลอตโตโรมาติเนสมาคุตตูรามรวมไปถึงเฟเดริโกดีมาโกส่วนทางฝั่งของเอ็มโปลีเนี่ยความหวังสูงสุดก็คงจะฝากไว้ที่เอ็มไบเนียงรวมไปถึงวิกเตอร์โควาเลนโกนะครับก็ถือว่าวันนี้เงื่อนไขของอินเตอร์เนี่ยต้องชนะ สอง ประตูถึงได้ หนึ่งแขนถ้า สาม ประตูเนี่ยคิวเลยก็อินเตอร์ต่อ สอง ยิง สี่ ต่อ สี่ ยิง แปด แล้วพวกเขาเนี่ยคงจะมองในการทำเบรกสูงสุดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเพราะว่าพวกเขาเก็บไปถึง เจ็ดสิบหก คะแนนจาก ยี่สิบเก้า เกม วันนี้เจอกับเอ็มโปลีในสายตาผมที่กระจอกที่สุดเนี่ยนะครับไม่น่าจะรอดจากเอ็มโปลีสองประตูน่าจะชิวๆสามประตูสี่ประตูเนี่ยผมว่าไปถึงวันนี้วัดใจไปที่อินเตอร์มิลานคิดว่าน่าจะเชียร์ไม่เหนื่อยวันนี้ชนะได้แบบสบายๆส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกๆอย่างนะครับไปเจอกันในไลฟ์สดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ